โอ๊ย นี่พี่เดินดีๆไม่ได้หรือไงมองทางหน่อยดิ นี่ตาบอดหรือไงวะ
ขอโทษครับ
เฮ้ยขอโทษแล้วมันช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยดูสิชนจนมือถือฉันตกลงกระแทกพื้นเลยเนี่ยไม่รู้เสียหรือเปล่าลุกขึ้นเองนะฉันจะรีบไปทำงาน เป็นไรปะเนี่ย
อ้าวหนูปีใหม่ไปทำงานแต่เช้าเลยนะวันเนี้ย
ค่ะป้า
วันก่อนมีของมาส่งอ่ะป้าเห็นหนูยังไม่กลับป้าก็เลยเซ็นรับไว้ให้อ่ะป้าวางของไว้ตรงนี้นะ
อ๋อหนูเห็นแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
คนสมัยนี้มันติดมือถือถึงขนาดไม่หันมาคุยกันดีๆเลยเหรอเนี่ย
นี่พี่เดินดีๆไม่ได้หรือไงมองทางหน่อยดิ นี่ตาบอดหรือไงวะ
ขอโทษครับ
เฮ้ยขอโทษแล้วมันช่วยอะไรได้ไหมเนี่ยดูสิชนจนมือถือฉันตกลงกระแทกพื้นเลยเนี่ยไม่รู้เสียหรือเปล่าลุกขึ้นเองนะฉันจะรีบไปทำงาน เป็นไรปะเนี่ย
ขอโทษจริงๆครับแล้วมือถือคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ คุณครับ คุณ
อารมณ์เสียอะไรแต่เช้าเลยปีใหม่
ก็เมื่อกี้ดิมีคนเดินมาชนจนโทรศัพท์ฉันน่ะหล่นลงพื้นเลยไม่รู้เครื่องเป็นอะไรหรือเปล่าตอนนี้เปิดแอปอะไรไม่ติดเลยสงสัยจะต้องส่งซ่อมว่ะเซ็งอะ
ฉันว่าแกเองมากกว่ามั้งที่ไปเดินชนเขาอ่ะ เห็นจ้องมือถือแต่มายันกลับไม่ดูฟ้าดูดิน นี่ถ้าบนถนนมีขี้หมาฉันว่าแกไม่พลาด
แกก็พูดเกินไปนี่ฉันเป็นผู้เสียหายนะเว้ย
มือถือพังแล้วทำไมไม่ไปเรียกค่าซ่อมกับเขาอ่ะ
ก็ตอนนั้นฉันรีบไปสิจนไม่ทันได้เช็คว่าเครื่องอะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า
แล้วแกจะรีบอะไรขนาดนั้นวะ
ก็ฉันกลัวเข้างานสายอะดิเดือนนี้ยิ่งโดนหักเงินค่ามาสายเยอะอยู่แล้วคนที่เดินชนฉันอะนะก็ดูไม่ค่อยมีตังค์ด้วย
เอาน่ามือถือพังก็ถือซะว่าเป็นโอกาสดีที่แกจะได้เงยหน้ามองนู่นมองนี่บ้าง รู้เปล่าน้องแอดมินที่เพิ่งเข้ามาใหม่แจ่มมากเลยนะเว้ย แกมัวแต่หลงอยู่ในโลกโซเชียลมันดีตรงไหนวะถามจริง
ก็มันมีอะไรให้ติดตามเยอะนี่หว่าไหนจะข่าวสารซีรีส์หนังแค่เนี้ยวันๆก็เลือกดูไม่ไหวละ
โห ผู้ชายก็ไม่สนว่างั้น เออเอออย่ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาดูจอจนไม่รู้ข่าวสารรอบตัวด้วยละกัน
รู้แล้วจ้า เออ ว่าแต่แถวนี้มีร้านซ่อมมือถือไหมอ่ะ อยากเอาเข้าไปให้ช่างเช็คดูหน่อย
นี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
อะไรอีก
นี่แกไม่รู้เลยใช่ไหมว่าปากซอยออฟฟิศเราที่แกเดินผ่านเช้าเย็นเนี่ยมันมีร้านซ่อมมือถือและร้านเนี้ยก็เปิดมาตั้งนานแล้วด้วย
เอ้าเหรอ
นี่เป็นเพราะแกเอาแต่จ้องมือถือจนไม่สนอะไรรอบๆตัวเลย เป็นเอามากแล้วเนี่ย
เออเออ รู้แล้วน่ะงั้นขอแวบออกไปซ่อมมือถือแป๊บหนึ่งนะ
อ้าวเฮ้ยแล้วงานที่บอยเขาสั่งให้ทำล่ะ
แกทำไปก่อนเลยเดี๋ยวกลับมาช่วย
เออเออรีบไปรีบกลับล่ะกินแรงเพื่อนตลอดเลย
โอ้ยเซ็งว่ะ ต้องทิ้งเครื่องไว้อีกตั้งสองวัน เสียตังค์อีกเป็นพันอีก แล้วแบบนี้ใครจะรับผิดชอบเนี่ย เฮ้ย นี่มันคนที่ชนเราตอนเช้านี่หว่า ดีเลย ต้องคุยเรื่องค่าซ่อมมือถือหน่อยละ นี่พี่ เมื่อเช้าเดินชนฉันอะจำได้ปะ
อ๋อ คุณนั่นเอง ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมมองไม่เห็นจริง
เออ พี่ตาบอดเหรอคะ
ๆ ครับ
อ๋อ ค่ะ เออพอดีเมื่อเช้าพี่ชนหนูแล้วมือถือหนูตกอะค่ะ หนูก็เลยต้องเอามาซ่อม
เออต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วค่าซ่อมเท่าไหร่เดี๋ยวผมจ่ายให้
ไม่ต้องหรอกค่ะพี่ ช่างมันเถอะ หนูเดินไม่ดูเองอะแล้วนี่พี่กำลังจะไปไหนเหรอคะ
อ๋อ พอดีผมจะไปซื้อดอกไม้ตรงหน้าตลาดเนี่ยครับ
อ๋อ ร้านดอกไม้ เดี๋ยวฉันพาไปก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่พาผมไปซื้อดอกไม้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แล้วนี่พี่จะเอาดอกไม้ไปทำอะไรหรอคะ อ๋อ รู้แล้ว พี่ต้องเอาไปเซอร์ไพรส์แฟนแน่เลย พี่ก็เป็นคนโรแมนติกดีเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่เนื่องในโอกาสอะไรหรอคะ
พอดีวันนี้ครบรอบห้าปีที่ภรรยาผมเสียไป ผมก็เลยตั้งใจไปซื้อดอกไม้มาไว้หน้ารูปเธอซะหน่อยอะครับ
เสียใจด้วยนะคะ
ตอนที่ภรรยาผมมีชีวิตอยู่ เขาชอบดอกกุหลาบสีแดงมาก แต่ผมไม่ค่อยได้ซื้อให้เขา แต่พอเขาจากไป ผมก็คิดได้ว่าเรื่องความสุขเล็กๆน้อยๆแค่นี้ผมก็ทำให้เขาไม่ได้ คุณเองก็น่าจะยังวัยรุ่นอยู่ อยากทำอะไรก็รีบทำซะนะ อย่ารอให้ถึงเวลาที่ต้องจากกัน แล้วมานั่งเสียดายแบบผม
ค่ะ
คิดได้แบบนั้นก็ยินดีด้วยครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ออกมานานแล้ว เดี๋ยวที่บ้านเขาจะเป็นห่วง แล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยพาผมไปร้านดอกไม้ ตรงนี้ผมเดินกลับเองได้ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ โชคดีนะคะพี่ เราเจอกัน
ครับ
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีจ้าหนูปีใหม่
เอ่อ พอดีหนูเห็นต้นไม้ป้าดูเฉาๆอะค่ะ แล้วใบก็ไหม้ด้วย หนูก็เลยซื้อกากมะพร้าวมาให้ เผื่อคุณป้าไว้ผสมดินตอนเปลี่ยนกระถางอะค่ะ นี่ค่ะ
ขอบใจมากจ้ะป้าแก่แล้วหูตาไม่ค่อยดีไม่ทันได้สังเกตว่าใบไม้เป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวป้าจะไปลองใช้ดูนะ
ค่ะป้า งั้นหนูไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ไงฟ้า
ว่าไงแก หายหงุดหงิดแล้วดิ มือถือซ่อมเสร็จแล้วใช่ป่ะ
ซ่อมเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้อารมณ์ดีเรื่องนั้น
แล้วเรื่องอะไรอ่ะ ถูกหวยเหรอ
เปล่า แค่รู้สึกว่าฉันโชคดีที่ยังมองเห็น ถ้ามีโอกาสนะ ฉันก็คงอยากจะออกไปท่องโลกกว้างสักหน่อยอะ
อ่ะ ไม่อยากท่องโลกโซเชียลแล้วเหรอจ๊ะ แต่อยากออกไปแตะขอบฟ้าแทน ว่างั้น
จะว่าแบบนั้นก็ได้นะ
อืม ก็ดีนะ แล้วทำไมจู่ๆคิดแบบนี้ขึ้นมาได้อ่ะ
พอดีฉันได้คุยกับพี่คนนึงอ่ะ เขาตาบอด แล้วเขาก็เตือนสติฉัน ฉันก็เลยมานั่งคิดๆดูว่า ถ้าฉันมัวแต่จ้องหน้าจอ ชีวิตมันคงน่าเสียดายมาก เพราะฉันคงจะพลาดเรื่องที่เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปเยอะเลย
อาจ้ะจะไปเที่ยวไหนก็ขอให้มีความสุขแล้วกันนะ แต่ก่อนอื่นเลย งานด่วนวันนี้จะเอายังไงจ๊ะแก
ส่งไฟล์มา เดี๋ยวฉันทำเอง แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
วันนี้เพื่อนเรามาแปลกเว้ย ช่วยงานไม่มีบน
เอ้า คนเราก็ต้องมีการพัฒนากันบ้างสิ
จ้ะ เดี๋ยวฉันส่งไฟล์ให้
ได้ ส่งมาเลย
รีบทำเลยนะเหลือเยอะเลย
จ้ะสวัสดีค่ะพี่ มานั่งเล่นเหรอคะ
ครับ แล้วนี่คุณเลิกงานแล้วเหรอครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยปีใหม่มีสถานที่ท่องเที่ยวมาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะ
ที่ไหนเหรอครับ
พระปรางวัดอรุณค่ะ เป็นพระปรางสถาปัตยกรรมไทยขนาดใหญ่ประกอบด้วยปรางประธานและก็ปรางรองอีกสี่ปรางเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เขาสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีความสูงเพียง สิบหก เมตรค่ะ ฉันได้ทายค่ะว่าพระปรางสีอะไร
ผมเดาว่าน่าจะเป็นสีทองครับ ผมเคยได้ยินว่าเจดีย์วัดที่มีชื่อเสียงส่วนมากอ่ะเขาจะเป็นสีทองกันใช่ไหมครับ
ผิดค่ะ พระปรางมีสีพื้นเป็นสีขาวค่ะ เพราะว่าเขาประดับด้วยชิ้นเปลือกหอย กระเบื้องเคลือบ จานชามเบญจรงค์สีต่างๆ เป็นลายดอกไม้ ใบไม้ และก็ลายอื่นๆ
อ๋อ ผมพอจะนึกภาพออกแล้วครับ แล้ววัดนี้อยู่ที่ไหนเหรอครับ
วัดอรุณเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ พอตกกลางคืนนะคะ ไฟที่วัดสวยมากเลยค่ะ คือแบบบรรยากาศจะดีกว่าตอนกลางวันอีก คือกลางวันเนี่ยว่าสวยแล้ว ตอนกลางคืนคือสวยยิ่งกว่าอีกค่ะ